ได้กล้อง 360 คาเมล่ามากล้องรอบคันนะครับคันนี้ขับดีมากถึงใจได้ feel บุดยางให้เห็นไหมครับนิ่มๆเลยโอ้ช่วงล่างถือว่าสวยมากครับตัวนี้ 7,000 กว่าบาทไม่ถึง 8,000 สำหรับคันนี้รีบทักไลน์หาบอยเลยครับรีบทักเข้ามาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนใครครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้ CX-3 ถามหากันมาน่าจะประมาณ 20-30 แชทอะว่ามี CX-3 หรือเปล่าวันนี้บอยจัดมาให้แล้วครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Mazda CX-3 ปี 2019 ครับเป็นตัว 2.0 SP ตัวท็อปสุดเลยใครสนใจอยู่ที่ถามหาบอยมาเยอะๆเลยว่า CX-3 มาหรือยังอะทางนี้เลย QR Code บอย add ไลน์ QR Code บอยครับทักไลน์หาบอยได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันนะครับ CX-3 นะครับให้ไฟหน้าไปเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับตัวไฟ Daytime Running Light เนี่ยให้เป็นกรอบโดนัทคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆกรอบโดนัทเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้มานะครับ ด้านหน้า Parking Sensor ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกันชนไฟตัดหมอกมาพร้อมไฟตัดหมอกครับ แล้วก็มาที่กระจังหน้าครับนี่ตัวนี้ก็ยังมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับเห็นไหมครับเซ็นเซอร์ได้กล้อง 360 คาเมล่ามากล้องรอบคันนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ มาดูด้านข้างกันบ้างครับขนาดแม็กและยางครับ ยัดแม็กขอบ 18 มาให้ CX-3 ได้แม็กขอบ 18 ครับเป็นแม็กอลลอย two-tone ของเดิมโรงงานครับเป็นสีอลูมิเนียมสี zinc กับสีเทา metallic ครับตัวนี้แม็กขอบ 18 ยางเป็นยางปี 2022 ครับให้ขนาดยางมาที่ 215 50 R18 ครับ ยัดมาพอดีสวยๆเลยแบบนี้เลย มาที่ด้านข้างครับกระจกมองข้างตรงนี้ครับปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้ว มือเปิดประตู เป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกครับ ด้านบนหลังคา ให้ซันรูฟมาด้วยอย่างที่บอกครับ CX-3 ให้มาเยอะจริงๆสำหรับตัวท็อปของเขาเนี่ย ดูแผงข้างประตูครับ แผงข้างประตูตรงนี้วัสดุเป็นพลาสติกครับด้านข้างเป็นผ้ากำมะหยี่ครับที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังครับมือเปิดประตูเป็นสี zinc ครับสีโครเมียมสี zinc นะ มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่เลย สวยๆเลยเพื่อนๆเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆมาดูประตูหลังครับด้วยความที่ทรงเป็นแฮชแบ็กเนี่ยลักษณะของตัวตูดเขาเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณตรงนี้แต่ว่าประตูค่อนข้างจะกว้างอ่ะชมกันเลยครับเนี่ย ด้านข้างนี่ก็เป็นผ้ากำมะหยี่ที่เท้าแขนเป็นหนังมือเปิดเป็น zinc เหมือนกันมาดูโครงสร้างหลักกันครับมา นี่ตั้งแต่รอยอาร์คเลยเนี่ยรอยคีบเลยเนี่ย เห็นไหมครับเดิมหมดเลยสวยๆเลย มาดูด้านท้ายกันครับป่ะ ด้านท้ายครับ ไฟเบรกให้มาเป็นไฟเบรกแบบ LED ครับนะเป็นวงกลมเนี่ยสไตล์ของมาด้าเขาตรงนี้สวยนะ เป็น LED ครับได้ไฟเบรกมา3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ครับ แล้วก็ได้กล้องถอยมานะครับกล้องถอยอยู่ด้านล่างนี้ ยังไม่พอครับมีกล้องถอยแล้วให้ parking sensor มาครับ4จุดครับ1 2 3 4ครับ กระจกมองข้างที่เราดูผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ใต้กระจกมองข้างก็มีกล้องเลยนะอย่างที่บอยบอกครับเป็นกล้อง360คาเมล่าเลยกล้องรอบคันเลย มาดูโครงสร้างหลักของด้านท้ายประตูกันครับ มา นี่ครับเม็ดอาร์คครับ เดิมๆนะครับ นี่น็อตฝาท้ายครับ อีกฝั่งครับเนี่ย เม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คเดิมเลยมาดูพื้นตัวซุ้มมั่ง นี่ นะครับ ซุ้มเดิมๆสวยๆเลยครับเนี่ย สวยเลยสวยกริบเลยไม่เคยมีทำสีไม่เคยมีอะไรเลย สวยงามมาก ไปชมฝั่งขวามือของตัวรถกันบ้าง ตัวหลังครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยเดิมเลยครับประตูหน้าฝั่งคนขับครับได้ปุ่มตัว keyless มาด้วยนี่ แผงข้างประตูครับ กระจกออโต้ ฝั่งคนขับครับ ตัวนี้สวิตช์ปรับกระจกครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เรายังไม่ได้เห็นภายในเมื่อกี้นี้ครับการเตือนออกนอกเลนครับปุ่ม iStop ครับตัวปิดจอ 360 คาเมล่าครับ Parking Sensor ครับให้มาครบเลย นี่ครับนี่เข็บเม็ดอาร์คครับ คันนี้สุดคุ้มเลยนะสวยและราคาก็เร้าใจด้วยเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับป่ะมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน สวยงามมากเพื่อนๆดูน็อตตัวฝากระโปรงก่อนเลยเนี่ย ครับน็อตเดิมเลยเนี่ย นี่ดูซุ้มโช้คเนี่ยดูคัน ด้านข้างเนี่ย สวยเลยครับ อ่ะมาชมฝั่งนี้กันบ้าง ครับ สวยเลยคานเดิมทุกอย่างสวยหมดครับ น็อตฝากระโปรงครับ มาดูเครื่องยนต์เลยครับโอ้เครื่องยนต์สวยใหม่เอี่ยมเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv 2,000 ซีซีให้แรงม้ามาที่ 156 แรงม้า เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 156 แรงม้าอัตราเร่งถือว่าดีมาก ให้มาเหลือเฟือเลยเทียบใน gen เดียวที่ว่าไซส์คล้ายๆกันสไตล์เดียวกันเนี่ย ถ้าเราไปดูกับนะครับ Civic ที่เป็นตัว 1.8 EL นะแบ่งกันก่อนนะถ้าเป็นตัว 1.8 EL เนี่ยตัวนี้ให้แรงม้ามาเยอะกว่า แต่ถ้าจะไปเทียบกับตัวแฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็กของ Mazda 3 นะครับ อันนี้ CX-3 นะ ซึ่ง Mazda 3 Hatchback เนี่ย ก็ได้มา 156 แรงม้าเหมือนกัน ถ้าจะไปเทียบกับตัว EL ก็อย่างที่บอกครับนะ ถ้าไปเทียบกับเครื่องยนต์1,800ตัวนี้ได้มาเยอะกว่า ถือว่าเหลือๆเลยน่าใช้ออปชั่นได้มาเยอะ แม็กก็ได้ขอบ 18 มา เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ ไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันไปเข้าไปอยู่ภายในเจ้า CX-3 คันนี้กันแล้วนะครับ ภายในแบบคอนโซลทุกอย่างหรูมากนี่มาดูคอนโซลด้านบนเลย ตัวนี้เป็นพลาสติกครับคอนโซลด้านบนนะ มาถึงช่องแอร์ก็จะเป็นช่องกลมแบบนี้นะครับ มีมา 3 อันนี่สำหรับตรงกลมนี้นะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นช่องแอร์สี่เหลี่ยมนะครับ ลองลงมาในคอนโซลตรงนี้ครับ เป็นกำมะหยี่ครับ เดินด้ายตะเข็บสีเทามาสวยเลย แล้วก็ข้างล่างครับนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับสมุด รับประกันครับ สมุดรับประกันมีอะไรบ้างเดี๋ยว ไปดูให้นี่มาดูกัน ก็เข้าสู่ตั้งแต่ 10,000 กิโล 20,000 กิโล 30,000 กิโล นะครับ มาเรื่อยๆ ถึงตรงถึงนี้ 46,43 กิโล วันที่ 24 เดือน 9 ปี 64 นะ ตัวนี้เข้าสู่ล่าสุดตรงนี้ มาดูที่ตัวเบาะบ้างครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับนะเป็นเบาะหนังปรับแบบธรรมดาตัวนี้ไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้า ถือว่าคุณภาพหนังถือว่าสวยอยู่ครับ ยังใช้ได้อยู่เลยปีกเบาะเนี่ยดูทุกอย่างสวย ตัดขอบด้วยเส้นกำมะหยี่สีเทาตรงนี้นะเบาะเป็นลายฉลุด้วย ไม่ร้อนไม่อมความร้อน ที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นกันครับ เปิดที่เท้าแขนมาเนี่ยก็จะได้ที่วางของ ตรงนี้มันก็สามารถยกออกมาได้นะ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ยกมาตรงนี้กลางมาก็ได้ไปที่วางแก้วอีกด้วยครับ ใช้ได้ตรงนี้ แล้วก็ที่ใส่ของตรงนี้นิดหน่อย มาดูคอนโซลตรงนี้ครับเดี๋ยวจะไล่คอนโซลขึ้นไปเลย จอยสติ๊กตรงนี้ครับควบคุมเกี่ยวกับระบบวิทยุด้านบนนี้ครับเนี่ยควบคุมด้านบนจะเลือกฟังก์ชันนะครับ มีโหมด auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าเนี่ย auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ปุ่มปรับโหมดสปอร์ตครับตัวนี้ขับสนุกมากขึ้น มาถึงเกียร์ครับ มี step ตั้งแต่ตัว DM DM นี่คืออะไรตัว D เนี่ยคือได้เดินหน้าปกติตัว M เนี่ยนะครับสามารถเป็น manual ได้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ที่ตัวนี้ได้ แล้วก็ paddle shift ที่ใช้ร่วมกันตรงนี้ครับนี่ paddle shift ตัวนี้ใช้ร่วมกันได้ด้วย ตัว N ตัว R ตัว P ครับ มาถึงตรงนี้ครับ ช่องเสียบ SD card นี่ลูกค้าเขาใส่ SD card มาแล้วนี่ SD card น่าจะเป็นตัว map นะครับนะ USB 2 พอร์ตแล้วก็ power outlet ช่องใส่ CD แอร์ครับ แอร์ตรงนี้เป็นแอร์ auto ครับ เลือกโหมดเป็น auto ได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้แสดงผลเป็นดิจิตอลนะ มาถึงด้านบนนี้ครับ วิทยุครับ เล่นอะไรได้บ้าง ที่แน่ ๆ เลยปกติ ใน Mazda ถ้า map ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขึ้นเป็นเข็มทิศแต่ตัวนี้ได้ map มาครับนี่ลง map มาเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้เลยครับนะ แล้วก็มาดูกันให้ครบ ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบเนี่ยระบบตรวจสถานะรถ การประหยัดน้ำมัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ audio เกี่ยวกับเพลงวิทยุ FM AM ครับ ไล่กันมาครับ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ครับเรายังไม่เชื่อมต่อ แล้วก็จะมาถึงการตั้งค่าตัวนี้นี่ ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงผลความปลอดภัยระดับเสียงอะไรพวกนี้ครับตั้งค่าตรงนี้เลย control ที่จอสติ๊กนี้ได้เลยครับ มาถึงหน้าจอเรือนไมล์และพวงมาลัยกันบ้างครับ อ่ะยังไม่หมดนี่ด้านบนก่อนด้านบนนี่ อ่ะเดี๋ยวจะดับเครื่องให้ดูแล้วสตาร์ทเครื่องให้ดู ขอดับเครื่อง Pop up Display พับกลับไปครับพอเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บ ตัวม่าน Pop up Display นี่ก็จะกางขึ้นอันนี้ก็จะมีตัวเลขเวลาเราวิ่งก็จะมีตัวเลขขึ้นโลโก้ตอนสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเป็น CX-3 ครับแล้วก็จะเป็นตัวเลขตอนนี้เป็นเลข0รถไม่ได้วิ่งอยู่ มาถึงเรือนไมล์ครับ รถคันนี้ปี 2019 วิ่งไป 64,326 กิโล ปี 2019 อายุรถ 5 ปีวิ่งไป 64,000 วิ่งไปหมื่นกว่าโลถือว่าน้อยมากครับ ที่พวงมาลัยครับ ได้ paddle shift มานี่ได้ paddle shift มาที่พวงมาลัย ซ้ายมือครับเป็น multifunction multifunction นี่ซึ่งจะควบคุมตัวนี้ก็ได้หรือควบคุมที่จอสติ๊กตัวกลางนี้ก็ได้ Mazda CX-3 ให้ Cruise Control มาแต่เป็น Adaptive Cruise Control ครับตัวได้เป็นตัว Adaptive นะครับตั้งระยะของคันหน้าได้ครับเป็น Adaptive Cruise Control สวยครับสวยงามมาก มาดูด้านบนกันบ้างครับหลังคาเพดานม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา ไฟ2แผนที่ได้มา2ตำแหน่งและตัวนี้ครับที่เราได้มาให้มาเยอะจริงๆมาเปิดดูกันครับ หลังคาเป็นซันรูฟครับเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลย ได้เป็นหลังคาซันรูฟมาด้วย ฝั่งผู้โดยสารก็ได้ม่านบังแดดที่มีกระจกสองหน้ามาเช่นเดียวกันครับ ตัวรถ เวลาสตาร์ท รถขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเซตค่าไว้เนี่ยจะได้เป็นกล้อง 360 คาเมล่าแล้วก็จะเป็นตัวกล้องถอยกดปุ่มปรับตรงนี้ก็ได้หรือว่าถ้าเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยเนี่ยภาพตัว 360 คาเมล่าก็จะขึ้น ใช้ได้เลยครับมา ไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันว่านั่งแล้วจะสะดวกสบายไหมไปชมครับไป อ่ะครับบอยเข้ามาอยู่ผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับอย่างแรกเลยบอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นไปข้างหน้านะ legroom บอยเหลือๆเลยเนี่ย headroom บอยยังเหลืออยู่ครับ ตัวบอยสูง 176 น้ำหนัก 104 กิโลกรัมโอเคถือว่านั่งได้ครับแต่เบาะเนี่ยขอตินิดนึงไม่สามารถปรับเอนหลังได้ละแต่ว่าองศาของเบาะยังอยู่ในตำแหน่งที่นั่งสบายครับบอยกางหมอนรองศีรษะมาแล้วก็เนี่ยถ้านั่งเดินทางต่างจังหวัดไกลๆก็แบบเนี้ยก็โอเคสะดวกสบายครับนะใช้ได้หมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร3ตำแหน่งถ้านั่งกัน2คนก็นี่เลยกางตรงนี้มา นี่ครับที่วางแก้ว เป็นที่เท้าแขนด้วยที่วางแก้วด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังก็ที่แน่ๆคือได้ไฟตัวอ่านหนังสือมาตัวนี้ใช้ได้ครับด้านหลัง feel การนั่งถือว่าใช้ได้ครับถือว่าดีครับก็อย่างที่บอยบอกอะขอตินิดนึงที่ว่าเบาะมันไม่สามารถปรับเอนได้ละ โอเคปะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไรช่วงล่างจะเป็นอย่างไรรถไม้60,000เนี่ยวิ่งมันต้องตอบสนองว่ามันต้องดีแน่นอนนะครับช่วงล่างต้องไม่มีข้อแคกไปลองดูด้วยตาเลยครับปะมาครับเรามาทดลองขับเจ้า CX-3 คันนี้กัน ตัวนี้เป็นตัว SP นะตัวท็อปสุดเลย เราลองดูช่องว่างของพวงมาลัยก่อนครับเนี่ยปล่อยไหลช้าๆแล้วโยกซ้ายโยกขวาครับ แน่น ไม่มีเสียงกุกกักเลยครับ โอ้คันเร่งนี่แตะโดดเลย เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 156 แรงม้า ให้มาเหนือกว่า Civic ในขนาด Civic เป็นตัว 1.8 นะครับ ถ้าเป็นเราไปดูในตัว 1.8 เนี่ยมันจะได้มาแค่ 141 แรงม้า แต่ตัวนี้ Mazda CX-3 เนี่ยให้มาถึง 156 แรงม้าในเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เวลาวิ่งปุ๊บเนี่ยตัว Pop Up Display เนี่ย บอกตัวเลขขณะวิ่งด้วยว่าใช้ความเร็วอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวลอง เหยียบ จมดูจมคันเร่งดู 156 ม้าเป็นยังไง เดี๋ยวรอ ช่องว่างก่อน ใช้ดีครับขับดีทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเลยมาลองเหยียบจมคันเร่งเลยครับมา จังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth ครับ ใช้ได้ โอ้โหกระชากเลย เยี่ยมเลยครับ ขับดีมากถึงใจได้ feel ไปเดี๋ยวไปดู ช่วงล่างกันขึ้นหอยดูกันว่า ช่วงล่างคันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรถคันนี้มาครับเรามาดูช่วงล่างใต้ท้องของ CX-3 คันนี้ครับนี่ครับปลายท่อออกคู่เลยเนี่ยปลายท่อออกคู่เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน สวยๆเลยช่วงล่างคันนี้ มา ดูโช้คก่อนเลยครับเนี่ย โช้คแห้งๆเลยครับ ปีกนกครับนี่ไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยขูดนะชายเชยที่ไม่มีรอยกระแทกเลยนะอีกฝั่งกันครับนี่ ดูโช้คครับ แห้งๆสวยๆเลยปีกนกสวยๆเลย นี่ตัวถังน้ำมันดิท่อทั้งใบนี่ไม่มีผุเลยครับ โอ้ช่วงล่างสวยคันนี้ถือว่าสวยเลยครับ มาดูด้านหน้าบ้างครับมา นี่ครับดูโช้คครับ เห็นไหมครับไม่มีคราบน้ำมันเลยแห้งๆเลยนี่ยางเพลาขับ บูทยางเนี่ยนิ่มๆเลยครับอีกฝั่งบ้างครับเนี่ย นะครับ สวยๆเลยเนี่ย ดูยางเพลาขับเนี่ย บูทยางแห้งเห็นไหมครับนิ่มๆเลยโอ้ช่วงล่างถือว่าสวยมากครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้เร้าใจมากราคายอดผ่อน ลองไปฟังกันดูครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ CX-3 คันนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านบอยจัดมาให้แล้วนะใครที่ตามหาอยู่ทักบอยเข้ามาเยอะเหลือเกินดูคลิปนี้รีบ add ไลน์เข้ามาหาบอยเลยนะครับคันนี้ถ้าดูแล้วถูกใจดูรอบคันแล้วถูกใจอยากได้เป็นเจ้าของนี่เลย QR code บอย add ไลน์หาบอยครับได้เป็นเจ้าของแน่นอนมาเรามาทวนกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้ครับ Mazda CX-3 ปี 2019 เป็นตัว 2.0 SP ตัวท็อปสุด บอยขายท่านผู้ชมเพียง 468,000 บาท ผ่อนเพียง 7,878 บาท 7,000 กว่าบาทไม่ถึง 8,000 สำหรับคันนี้รีบทักไลน์หาบอยเลยครับรีบทักเข้ามาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com